ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
こんなことを
สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ
主殿に直接言ったら、
วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับ
おそらく面倒だろうから、
ขออนุญาตมาพูดถึงกิจกรรมนะ
むしろ。
แต่พอดีตอนแรกหมีอัดคลิปไปแล้วคลิปมันเสียครับ <laughs> ก็เลยกดไม่ได้ เอาเป็นว่ากดเข้าไปเล่นใช่ป่ะ มันจะมีให้เลือกสามคำสั่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหมีก็จะขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ นี่ตัวแรกคือวงคือยิ้มให้เลือกตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลือกชาอันอื่นเนี่ย ถ้าเกิดน้องทำหน้าไม่เออไม่แบบเอียงหัวนิดนึงแล้วก็ตาปิดซ้ายอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ชอบนะครับเนี่ยอันเนี้ยตาบึ้งเลยคือไม่ชอบก็แค่เลือกอันที่วงครับอันแรกเนี่ยคือชอบนะครับเสร็จแล้วพอเข้าไปเล่นเนี่ยให้กดค้างครับกดคำสั่งค้างเสร็จแล้วหลอดมันจะขึ้นใช่ป่ะให้เพื่อนๆเลือกให้เพื่อนๆเห็นซ้ายไหมมันจะมีตัวหน้าน้องอยู่ให้น้องยิ้มชื่นใจอย่างเงี้ยครับอาจจะขึ้นมาประมาณเกือบๆสุดมันจะยิ้มอย่างนี้เพื่อนๆก็กดแค่นี้จะได้คะแนนเต็มจบเรียบร้อยนะครับขออภัยพอดีพอดีหมีก็ตอนแรกหมีอัดไปแล้วอะเออแล้วอยู่ดีไฟล์มันเสียเลยงงเลยไม่รู้ทำไงก็เลยเอางี้แทนแล้วกันนะครับ
私は長い間、
ต่อไปขออนุญาตสรุปตัวละครทุกอย่างเลยที่หมีเล่นนะสำหรับใครอยากจะเล่นตามก็ได้นะครับอันนี้หมีใช้อยู่แค่หกตัวหกตัวนี้ใช้ในส่วน
世の風習に、だから私。
พี วี อี พี วี พี เล่นได้หมดทุกคอนเทนต์เลยแต่ถามว่าตัวฮิวมีดีกว่าไหมมีดีกว่าครับตอนนี้ก็คือซวยบุกิจังนั่นเองนะครับนี่ซึ่งข้อดีของซวยบุกิก็คือเพื่อนๆสามารถเปิด
人であれば
เอาเนี่ยได้ครับนี่ดอกไม้เนี่ยครับนี่เห็นไหมเพิ่มปริมาณรักษาโจมตีทักษะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขุนพลฝ่ายตัวเองด้วยนะครับตอนนี้น่าจะฮิวดีที่สุดในเกมแล้วก็ตอนนี้มีดีก็มีหอกจูล่งเนี่ยแหละครับอ่ะแล้วก็ซวยบุกิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเอี้ยนสีนะครับเอี้ยนสีก็ดีมันจะต่างกันก็คือฮิวไม่แรงเท่าแต่ว่าเวลาโดนตัวละครผู้ชายตีจะเบากว่าเยอะครับก็เลือกเอาประมาณนี้เพราะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้ตัวฮิวแรงสุดตอนนี้ก็ปั้นซวยบุกิไปเลยครับตอนนี้คนก็ค่อนข้างนิยมมากนะใช้กันเยอะอยู่ใน พี วี พี นี่เจอเยอะมากประมาณนี้นะครับถามบอกว่าเอ่อแล้วถ้าเกิดทีมตีบอสล่ะทีมตีบอสหมีขออนุญาตแนะนำนี่เลยเกียงอุยแต่ว่าต้องห้าดาวฟ้าไปเลยนะครับแล้วก็มายุนลู่สองตัวนี้เป็นตัวตีบอสดีสุดในเกมแล้วเกียงอุยอันดับหนึ่งมายุนลู่อันดับสองอ่ะแต่เขาแบบเข้าใจง่ายเลยก็ควรทำนะครับถ้าเกิดทีม วี พี พี วี พี หมีก็เล่นทีมเดิมเนี่ยแหละหมีก็ชนะบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวไอหมีอาจจะต้องแบบไปเปลี่ยนซวยโบกีนิดนึงเพราะว่าเริ่มฆ่าเขาไม่ตายมันฮิวแรงแค่นั้นเองครับอ่าต่อไปนะครับมีตัวละครที่ที่หมีเปิดใช่ป่ะเอาจากตู้มีอะไรบ้างตอนนี้หมีไม่เปิดตู้พวกนี้เลยนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเอาไว้เจอ
人であれば人であれ人であれば義を重んじる。人の上に。
เอเอ่อตู้
立つ者は
เอสพีมีแนะนำเอาจูล่ง
その身をもって模範となるべきだ。
เอสพี ถ้าเกิดใครเล่นจกนะ แต่ถ้าเล่นโจโฉก็เล่นบุยก็โจโฉไปนะครับ ประมาณนี้ อาวุธนี่บอกไปแล้วอ่ะต่อไปตัวละครตอนนี้เราก็ล็อกอยู่แล้วก็คือจูล่งกับเกียงอุยก็พยายามเอาห้าดาวให้ได้นะครับ
はじめまして。
ต่อไปเยือนกระท่อมสามคาก็แนะนำซวยบุกีเลยครับเพราะว่าตอนนี้ฮิวแรงที่สุดแล้วก็มีอาวุธด้วยก็ควรนะ
ご挨拶させてください。はじめまして。
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่มีแนะนำว่าก่อนจะเลือกซีเซงกับชุนฮวาเนี่ย
ご
มีแนะนำให้อะไรเราพูดถึง first เลยใช่ไหม first เอานี่เลยครับ จูกัดเหลียง เพราะว่าเด้งโทสะใช้ลงได้ทุกทีมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวางหยวนจีเอาสองตัวนี้ให้ได้ก่อน เสร็จแล้วพอพอสองตัวนี้ max เสร็จแล้วก็เอาซีเซงแล้วค่อยจางชุนชุนฮวาก็ได้ แล้วแต่นะ บางคนอาจจะไม่เอาจางชุนฮวา แต่จางชุนฮวาตอนห้าดาวฟ้าเก่งนะครับ แต่ต้องเล่นกับทีมหญิงนะ เซฟนอกก็คนนิยมอยู่นะ ถ้าบอกให้ฟังเฉยๆ แต่ถ้าเกิดชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้นี่หมีเป็นความคิดส่วนตัวของหมีเฉยๆนะ อ่ะ ก็สามารถเปิดได้นะครับหรือจะเล่นทีมแบบหมีก็ได้ง่ายดี
世間では良い
แล้วก็ไปทำซวยบูกีมาเปลี่ยนจากโลซก แล้วก็ใส่อาวุธประจำตัวจบแล้ว อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นบอสเนี่ย เราจะเอาวางยนจีไปนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ที่ว่ามันคิด turn หรือเปล่าถ้าไม่ไม่คิด turn อ่ะวางยนจีชนะแน่นอน ยังไงก็ชนะครับ เห็นไหมอันนี้มันไม่คิด turn ถ้าเกิดคิด turn ต้องมี damage เยอะก็อาจจะเป็นเอ่อตังไปอะที่หมีเล่นนะ
私の
บางคนก็เอาอ้วนเซี่ยว เอ้ยตั้งโต๊ะมาสะท้อน แต่บางบางทีหมีก็เอาจูล่งแล้วแต่เลยอะอ่าเดี๋ยวมาขออนุญาตรีวิวนะครับ จูเอสพีใช้ดีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยขอพันห้าสบายๆยิ่งถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้แบบนี้นี่โหเราแรงแน่นอนนะครับกวางซะหน่อย เอาไป
この命に代え、諸君を守り抜かん。
ยี่สิบห้าล้านเนี่ย
行け大ちゃん。やっ。
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ปั้นกวนเอ่ออะไรนะเตียไอเกียงอุยห้าดาวแล้วกับไอ้นั่นอ่ะเอ่อมายุนลูก็สามารถมาลงแทนอินกีได้นะ
あなたにこの陣が破れる。
เพราะว่า damage มันจะสแปมเร็วกว่าแต่มียังไม่ห้าดาวนะครับ เอาไปมังกรโจมตีเอ้ยเอาเยี่ยงเจ็ดล้านสิบล้านเอาไปเลยเนาะเนาะตอนนี้ห่อพันพันหกบวกนะครับเนี่ยโดนทีครึ่งหลอดเลยเห็นไหมแรงนะครับ ตอนนี้น่าจะผ่านอยู่แล้วแหละเอามีกดไปเลยก็ให้ดูสอง skill แรกนี่แหละ เรียบร้อยจบแต่เพียงเท่านี้
天下創生。つ
ทีมผ่านหอของหมีก็เนี่ยหกตัวเนี่ยครับหลักๆแต่ถ้าเกิดสมมุติเออส่วนใหญ่มันมันไม่ค่อยติดหรอกไอ้ตรงเนี้ยมันจะติดหนึ่งหนึ่งมากกว่าก็ต้องมี damage ที่ถึงนะครับอ่ะเห็นนะสบายโอ้โหสองอะไรสามพี่น้องเหรอสามพี่น้อง
天下創生。
เดี๋ยวสรุปทีมหอแป๊บนึงนะครับ ก็หลักๆหมีก็เล่นอยู่ทีมแค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดจะแบบเจอบอสหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ เอ่อ ก็จะเอาตังไปไปตีครับ เพราะแต่ว่าเวลาจะตีก็จะเอาของยัดให้ตังไปหมดเลย เพราะว่าตังไปมันเป็นอมตะ มันตีบอสมันตีไม่ตายครบสาม turn อยู่แล้ว เราก็จะมี damage หนึ่งหนึ่งที่แรงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เกียงอุยก็ได้ แต่เกียงอุยไม่น่าจะทันนะ เก็บ stack ไม่ทันแน่เลย ก็เลยขออนุญาตแนะนำแค่ตังไปได้แหละ แล้วก็วางโยนจี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือต่างโต๊ะเอามาสะท้อน เขานิยมกันนะนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ทีมหกตัวตามนี้เลย ทีมสามตัวก็ตังไปวางโยนจี แล้วก็จูล่งสายฟ้าแค่นั้นเอง ถ้า damage ไม่พอก็อาจจะเอาวางโยนจีออก ตังไปจูล่ง แล้วก็เอา damage แรงๆสักตัวหนึ่ง เอาอันนี้ก็ได้ม้ายุนลู่หรือว่าเกียงอุยห้าดาวก็ได้ครับ หลักๆแค่นี้จบ
だから。
人であらば義を。
เออไม่รู้ทำตัวอะไรอีกใช่ไหมครับ
はじめ。
นี่แนะนำอีกสองตัวก็ซีเซง ซีเซงนี่ใช้ดีมากครับ ทั้งแท้งทั้ง damage เลยดีมาก แล้วก็จันชุนทวานที่คนไม่รู้เยอะแต่เก่งนะ เซิร์ฟนอกคนเล่นเยอะนะครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนเล่นคู่กับทีมหญิง หญิงล้วน ทีมหญิงล้วนต้องมีไอ้นี่น้องน้องน้องขี่เสือชื่ออะไรนะ
人で。
ถูกขออภัยมีเล่นหลายเกมแล้วบางทีมันก็ลืมบ้าง อ่าชื่ออะไรหมานหยวนอะไรเนี่ยเออฮวนหมานนี่นี่นี่ต้องมีตัวคีย์หลักตัวนี้นะครับ
あれ、あなた誰？
ถ้า ยู อาร์ ขึ้นไปก็เล่นทีมหญิงได้ แต่ถ้าไม่มีมันไม่ค่อยเก่งนะหมีว่าควรจะมีครับ
とりあえず。
ถ้าจะถ้าจะเล่นทีมหญิง ทีมหญิงก็เคยทำไกด์ไปแล้วลองไปดูได้ แล้วก็ตัวขี่ตัวหนึ่งก็คือเอี้ยนสีครับจำเป็นต้องมีเลย
今度はあなたに従えばいいの？
อุ้ยมีชุดคอสเพลย์ด้วยว่ะไหนดูซิอันนี
そう。あなたみたいな美しい人に会えるなんて。
้เขาบอกว่าเอียนสีเป็นหญิงยามอันดับหนึ่งจริงๆป่ะ ขนาดแบบโจโฉกับโจผีต้องแบบโอ้โหแย่งชิงกันอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
天下創生。
อ่ะหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ อันนี้สรุปตัวละครที่หมีใช้ทั้งหมดนะ ยัน end game ยันจบแล้ว ก็คงจะเอาแค่นี้แหละพอแล้ว เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ได้ครับผม หมีก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว เออแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็มาบอกได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือ แต่บางทีถ้าเกิดหมีไม่ได้ตอบก็หมีทำทุกเกมด้วยแหละมันตอบไม่ได้อะ <laughs> มันมันเยอะมากครับแชทวันหนึ่งแต่พยายามอยู่นะ ไม่ต้องห่วงมีอะไรถามมาได้เพราะว่าถึงหมีไม่ได้ตอบใช่ไหมยังไงก็มีคนใต้คอมเมนต์มาตอบอยู่ดีครับเขาก็ได้ช่วยเหลือผู้เล่นด้วยเนาะใครมีความรู้อะไรก็สามารถช่วยเหลือผู้เล่นได้นะครับ
天下
สามารถคุยกันได้เลยใต้คอมเมนต์นะบอกกันได้ครับยินดีอย่างยิ่งเลยจะได้ช่วยเหลือผู้เล่นด้วยนะครับ
天下。
ที่เขาแบบ เอ่อไม่ทราบว่าต้องแบบเอ่อตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกมนี้ถ้าไปปั้นตัวมั่วมันไม่เก่งเลยนะเออบางตัวก็เก่งเก่งบางตัวมันก็ไม่เก่งก็ไม่เก่งไปเลยเกมเนี้ยเอออืมสรุปหมดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีตัวอะไรอีกเปล่าวะไม่น่ามีแล้วแหละมีหลักๆมีก็ใช้อยู่แค่นี้เอออีกตัวหนึ่งเป็นตัวเฮลก็เอ่อปูฮูหยินก็ถือว่าดีถือว่าดีแต่ถ้าถ้าเอาตอนนี้ฮิวจริงๆอะซวยโบกีเนี่ยอันดับหนึ่งเลยครับมันมีไล่ตัวนะอืมวุยมันเล่นได้แต่มันไม่เก่งเท่าตัวที่หมีแนะนำตอนนี้ตัวที่แนะนำตอนนี้มันเล่นมันมันเก่งกว่าเยอะเลยอะกาเซียงพิษก็
だから。悩みを聞かせていただけますか？
偽善者ども。
แรงแต่ว่าเหมือนรู้สึกทีมเฉพาะทางมันยังไม่ค่อยมาเลยเลยไม่ค่อยอยากแนะนำ <laughs> กลัวเพื่อนๆบางคนไปปั้นแล้วไม่เก่งไงเออ ถ้าเกิดตัวไม่ครบจริงๆก็ปั้นหลิงหลิงฉีได้ครับถ้าเกิดสมมติตัวแบบดาวยังน้อยอะไรแบบไม่มีตัวแบกก็ปั้นได้
私の仲間になれ。
แต่ว่าถ้าเกิดตัวเยอะแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องก็ได้ แต่ว่ามันมีแจกเยอะดีทำง่าย อ้วนเซี่ยวก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดหมีพูดตัวขนาดนี้แล้วอ้วนเซี่ยวก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
私の。
เอาตัวที่หมีบอกดีกว่า เก่งกว่าเยอะ ไม่มีแล้วอะ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ อืม
天下
จูล่ง เอสพีใช่ไหมทำไมห้าดาวมันเก่งใช่ไหมครับ
世間では良い男は。
人であら
มันมีค่าเพิ่มเพน
天下創生、常に我が心にあり。
นี่ห้าดาวนะครับ ได้เพนสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติม ถ้าเป้าหมายอยู่สนะคุกมังกรขาวมังกรดำ เอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกสิบห้า ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะฟรีๆเลย แล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หากตัวเองอยู่ในสถานะจิตมังกร ก็เวลามันใช้ท่าไม่ตายมันก็จิตมังกรก็ได้อยู่แล้วอะเออ
すでに行ってしまった人々に
ก็เลยแรงขึ้นเยอะเลยครับประมาณนี้
思いを馳せる必要は。
ถามว่าจูล่งเก่งสุดไหม ไม่เก่งสุดครับ เดี๋ยวเตียวหุยกับกวนอูเก่ง เก่งกว่า แต่คือเพื่อนๆก็ต้องทำดาวให้เท่ากันนะ ถ้าเกิดแบบกวนอูมาศูนย์ดาวสู้จูล่ง เอส พี ห้าดาวไม่ได้ครับ กวนอูก็ต้องห้าดาวเหมือนกันอะไรประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มีใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
私はいわゆる文学の家系として知られている。
ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคน